รถ Honda Click Play คาร์บูเรเตอร์คันเนี้ย เจ้าของบอกว่าไปจอดเติมน้ำมันที่ปั๊ม เติมเสร็จสตาร์ทไม่ติดครับ รถสตาร์ทปุ่มสตาร์ทมือใช้ไม่ได้ ปุ่มเนี้ยครับใช้ไม่ได้ เราก็ไล่เช็คไปเถอะ เช็คปุ่มสตาร์ท เช็คสวิตช์ไฟเบรก เช็ค สวิตช์ขาตั้ง เช็ครีเลย์สตาร์ท เช็คสายไฟ โอ้ หรือเช็คสมดคันเลย มันก็สตาร์ทได้แล้วต่อตรงสตาร์ทได้ แบตเตอรี่ก็เช็คหมด ต่อตรงก็ชาร์จได้อยู่ เช็คแต่ทำไงทำยังไงมันก็ไม่ติด ก็เลยสังหรณ์ใจไปรื้อดูหัวเทียน เท่านั้นแหละ โอ้โหหัวเทียนไม่มีไฟเลย ผลสุดท้าย กล่องไฟระเบิดแม่มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย